จากสถานการณ์โรคไข้หวัดนกที่แพร่ระบาดในสัตว์ปีกทำให้ประชาชนเกิดความกังวลและไม่มั่นใจในความปลอดภัย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ต้องมีการสัมผัสไก่ เชือดไก่ และซื้อไก่มาบริโภค เพื่อสร้างความเชื่อมั่น มาฟังถึงรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการป้องกันไข้หวัดนกในสัตว์ปีกครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับกรมปศุสัตว์ และก็ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการ ในการที่จะ ให้ความมั่นใจว่าทุกขั้นตอนนี้เกิดความปลอดภัย เพราะฉะนั้นกรมปศุสัตว์จะทำหน้าที่เป็นแกนหลักที่จะดูแลรับผิดชอบตรงนี้ โดยการที่ต้องควบคุมการย้าย จะต้องได้รับการยืนยันว่าเป็นสัตว์ปีกที่ปลอดจากโรค แล้วก็จะมีด่านสกัด ตรวจว่าสัตว์ปีกที่เคลื่อนย้ายนี้เคลื่อนย้ายมาด้วยความปลอดภัยไหม ก็จะไปถึงโรงเชือด นั้นโรงเชือดต่างๆที่ที่ทำหน้าที่เชือดนี้จะต้องได้รับใบอนุญาตของกรมปศุสัตว์ ซึ่งต้องตรวจสอบขั้นตอนกระบวนการ ความปลอดภัยความสะอาด แล้วถึงจะออกให้ เมื่อเชือดเสร็จก็จะมีการแพ็คกรมปศุสัตว์ก็จะออกสติกเกอร์นะครับกระบวนการเหล่านี้ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเราก็ร่วมเข้าไป ดูแล นั้น เราเชื่อว่าถ้าดำเนินการในลักษณะนี้แล้วกระบวนการความปลอดภัยทุกขั้นทุกตอนนี้ ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับสังคมสาธารณะโดยเฉพาะยิ่งประชาชนผู้บริโภค
ด้วยมาตรการป้องกันไข้หวัดนกที่กรมควบคุมโรคได้ควบคุมอย่างต่อเนื่อง จะทำให้สัตว์ปีกปลอดภัย สามารถบริโภคได้อย่างมั่นใจครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี เตือนภัยไข้หวัดนกวันนี้จะพาไปพบกับเส้นทางการค้าสัตว์ปีก กว่าจะถึงผู้บริโภคสัตว์ปีกเหล่านี้มีที่มาอย่างไร ภายในระบบฟาร์มปิด สัตว์ปีกทุกตัวจะต้องถูกเลี้ยงดูอย่างดี เพื่อเติบโตเป็นสัตว์ปีกที่สมบูรณ์แข็งแรงและไม่เป็นโรค การตรวจสอบควบคุมคุณภาพสัตว์ปีก โดยสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์จะทำหน้าที่ดูแลสัตว์ปีก ตั้งแต่ภายในฟาร์ม การเคลื่อนย้ายสัตว์ปีก จนถึงการส่งสัตว์ปีกเข้าสู่โรงฆ่า ทุกขั้นตอนเมื่อผ่านการตรวจสอบจะลงรายละเอียดบนแบบฟอร์ม และรายงานผลเพื่อออกใบอนุญาต
ในส่วนความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องไข้หวัดนกของกรมปศุสัตว์นะครับ เราก็จะดูแลขั้นตอนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยครับ ฟาร์มที่จะส่งไก่เข้ามาสู่โรงฆ่าจะต้องเป็นฟาร์มที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ให้ อนุญาตนำไก่เข้ามาเลี้ยงได้ แล้วก็เราก็จะมีการสวอปเพื่อตรวจหาเชื้อไข้หวัดนก แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะออกใบอนุญาตให้เขาย้ายสัตว์ เพื่อเข้ามาทำการฆ่าได้ในโรงฆ่า มาถึงโรงฆ่าก็จะมีการตรวจสุขภาพก่อนฆ่าโดยสัตวแพทย์ปลายทาง โดยเพื่อควบคุมการฆ่าสัตว์ให้เป็นไปตามขั้นตอนและถูกสุขอนามัย
ใบสำคัญเหล่านี้ยืนยันได้ถึงความปลอดภัยว่าสัตว์ปีกทุกตัวปลอดเชื้อโรคแน่นอน ขอให้ผู้บริโภคพิจารณาเลือกซื้อสัตว์ปีกที่มาจากฟาร์มที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ผู้ขายได้ผ่านการอบรมสุขาภิบาล กรมปศุสัตว์ได้จัดทำสติ๊กเกอร์รับรองคุณภาพสัตว์ปีกซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสัตว์ปีกทุกตัวที่นำออกมาขายได้ผ่านการควบคุมและตรวจสอบอย่างละเอียด กรมควบคุมโรคมีความประสงค์ให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยจากโรคไข้หวัดนก กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ทุกๆวันสัตว์ปีกเหล่านี้จะถูกเคลื่อนย้ายออกจากโรงเลี้ยงสัตว์ปีกเพื่อนำเข้าสู่โรงฆ่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารส่งให้ผู้บริโภค แต่กว่าจะถึงผู้บริโภคสัตว์ปีกเหล่านี้จะถูกควบคุมตรวจสอบอย่างละเอียดภายใต้การดูแลโดยสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์ และเมื่อสัตว์ปีกเข้าสู่โรงฆ่าก็จะถูกควบคุมความสะอาดทุกขั้นตอนของการผลิตรวมถึงสถานประกอบการต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยการสุขาภิบาลอย่างเคร่งครัด
ไก่ที่นำมาสู่การผลิตนั้นจะต้อง ผ่านการคัดกรองจากทางสัตวแพทย์โดยกรมปศุสัตว์มาระดับหนึ่งแล้ว เมื่อมาถึงโรงงานเนี่ยนะฮะเราก็ได้ตระหนักถึงความ สะอาดในตัวผลิตภัณฑ์นะฮะโดยขั้นตอนการผลิตทุกทุกขั้นตอนนั้นจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์กรมอนามัยหรือแม้กระทั่งทางกรุงเทพมหานคร
ขอให้ท่านได้มั่นใจนะครับว่า เนื้อไก่เนื้อสัตว์ปีกต่างๆที่ผ่านการชำแหละจากที่นี่นะฮะ รับรองได้ว่ามีถูกสุขอนามัยนะครับแล้วก็มีคุณภาพพร้อมที่ให้ท่านได้บริโภคอย่างสบายใจได้นะครับว่ามีการชำแหละอย่างถูกต้องทุกอย่างและได้มาตรฐานนะครับ
กรมควบคุมโรคพร้อมเป็นแกนกลางบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความเชื่อมั่นดูแลความปลอดภัยเพื่อให้ประชาชนบริโภคสัตว์ปีกได้อย่างมั่นใจ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ตลาดค้าสัตว์ปีกดูจะคึกคักเป็นพิเศษ การเลือกซื้อสัตว์ปีกได้ดีมีคุณภาพต้องดูอย่างไรมีคำแนะนำครับ เลือกซื้อสัตว์ปีกบนแผงหรือร้านค้าที่มีใบรับรองการค้าถูกต้อง สังเกตสัญลักษณ์สติกเกอร์ของกรมปศุสัตว์ติดบนบรรจุภัณฑ์สัตว์ปีกรับรองความสะอาดและปลอดภัยหรือสัญลักษณ์ที่รับรองมาตรฐานคุณภาพสัตว์ปีกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การเลือกซื้อสัตว์ปีกให้สังเกตสีของเนื้อสัตว์จะมีสีชมพูหรือแดงไม่มีจ้ำเลือดหรือสีเขียวคล้ำผิวไม่เหี่ยวย่นลูกตาไม่ลึกบุ๋ม ส่วนใหญ่แล้วตลาดค้าสัตว์ปีกจะได้มาตรฐานมีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ แต่ถ้าจะนำสัตว์ปีกที่เลี้ยงไว้ไปบริโภคไม่ควรนำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือติดเชื้อมาชำแหละเพื่อทำเป็นอาหารนะครับ ผู้ที่ต้องสัมผัสกับสัตว์ปีกโดยตรงในขณะทำอาหารไม่ต้องกังวลกลัวว่าจะติดเชื้อไข้หวัดนกหรือไม่เพราะยังไม่เคยปรากฏว่ามีผู้ใดที่ติดเชื้อไข้หวัดนกจากการปรุงอาหารเลย เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงควรล้างมือและภาชนะให้สะอาดหลังสัมผัสเนื้อสัตว์ปีก ส่วนการบริโภคสัตว์ปีกให้ปลอดภัยการนำสัตว์ปีกไปทอดต้มนึ่งอบหรือย่างที่ต้องใช้ความร้อนสูงจะสามารถฆ่าเชื้อไข้หวัดนกได้ ขอให้ผู้บริโภคสัตว์ปีกเชื่อมั่นในความปลอดภัยทุกครั้งที่ซื้อสัตว์ปีกเลือกสัตว์ปีกที่ได้รับการตรวจหรือควบคุมแล้วโดยสังเกตสัญลักษณ์บนบรรจุภัณฑ์บริโภคสัตว์ปีกได้อย่างมั่นใจไม่มีโรคไข้หวัดนกแต่อย่าลืมใช้ช้อนกลางและล้างมือด้วยนะครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี การแก้ไขปัญหาโรคไข้หวัดนกจำเป็นต้องปลูกฝังความรู้ตั้งแต่วัยเด็กเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีความเข้าใจเมื่อพวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนป้องกันโรคไข้หวัดนกให้กับชุมชน และนี่คือตัวอย่างของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ปีกและเคยได้รับผลกระทบจากปัญหาโรคไข้หวัดนกแต่ปัจจุบันด้วยความร่วมมือกันของโรงเรียนชาวบ้านและหน่วยงานอบต.ปศุสัตว์สาธารณสุขผู้ใหญ่บ้านกำนันและอาสาสมัครทำให้มีความเข้าใจสามารถป้องกันไข้หวัดนกได้อย่างเข้มแข็ง
ก่อนนั้นนะครับที่ตั้งแต่เรื่องไข้หวัดนกมา หน่วยงานต่างๆรวมทั้งกรมควบคุมโรคก็ได้มาให้ความรู้แนะนำ จนกระทั่งโรงเรียนสามารถเอา เรื่องไข้หวัดนกเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนเด็กเราก็สามารถที่จะไปเสริมกับเชื่อมกับผู้ปกครอง ทำให้เขาเห็นความสำคัญขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์
แบบทดสอบเรื่องความรู้เกี่ยวกับไข้หวัดนกเนี่ยนะคะ เมื่อเรามาร่วมทำกับลูก เราก็ได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเชื้อไข้หวัดนกเนี่ยมาจากมาจากเชื้อโรคอะไร แล้วก็ แหล่งที่มาของเชื้อไข้หวัดนกเนี่ยมาได้ยังไง แล้วก็จะป้องกันได้ยังไง
การเรียนรู้ร่วมกันจะทำให้เกิดพลังในการต่อสู้พร้อมรับมือกับปัญหาไข้หวัดนกอย่างถูกต้องและเข้าใจครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี เสียงของเด็กๆบอกความในให้รู้ว่าพวกเขาเรียนรู้เรื่องไข้หวัดนกดีเพียงใดไม่ใช่แค่ความเข้าใจแต่พวกเขาพร้อมที่จะปฏิบัติและนำความรู้เผยแพร่สู่ชุมชน
ครับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ความรู้กับผู้ปกครอง นักเรียนในหมู่บ้านของเราเกี่ยวกับเรื่องไข้หวัดนกหน่วยงานที่เข้ามาร่วมให้การสนับสนุนกับเราเนี่ยก็อย่างเช่นทางอบตทางสถานีอนามัยบ้านบ่อระแหง ก็เข้ามาให้ความร่วมมือกับเราเรื่องงบประมาณนะครับเรื่อง เอ่อความรู้ตัวสำนักงานเขตเองก็ให้การสนับสนุนกับเราในเรื่องของการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน
ก็เป็นส่วนของอบตก็ กิจกรรมนะที่จะทำนะคือ ทำร่วมกับอสมกิจกรรมหนึ่งเรารณรงค์รณรงค์เรื่องป้ายป้ายรณรงค์ที่ว่าเราทำยังไงก็ได้ที่ที่เราจะให้ไม่มีไข้หวัดนกอยู่ในตำบลของเรานะฮะ คือสองเราก็ประชุมผู้นำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ผมว่าได้เกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์กับชุมชนมากเพราะว่าอย่างน้อยก็ประชาชนที่ไม่ค่อยรู้ก็จะก็จะมีความรู้ตรงนี้นะฮะเอออย่างน้อยเออเราจะทานไก่นะเราก็ต้องให้มันสุกก่อนนะครับ
การสร้างภูมิคุ้มกันโรคไข้หวัดนกที่ดีที่สุดก็คือความพร้อมเพรียงร่วมใจกันป้องกันตนเองเลี้ยงสัตว์ปีกอย่างถูกต้องหากมีสัตว์ปีกป่วยหรือล้มตายต้องแจ้งเตือนช่วยกันนะครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี
เตือนภัยไข้หวัดนกวันนี้มีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้หวัดนกมาแนะนำครับ การเลี้ยงสัตว์ปีกตามวิถีชาวบ้านควรดูแลสุขอนามัยของตนเองรวมถึงสัตว์ปีกที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย หากต้องสัมผัสสัตว์ปีกควรชำระล้างร่างกายและล้างมือให้สะอาด การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดนกและป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยควรล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสตัวสัตว์น้ำมูกน้ำลายมูลของสัตว์ปีกโดยเฉพาะสัตว์ที่ป่วยหรือตาย ห้ามเด็กเล่นคลุกคลีบริเวณที่เลี้ยงสัตว์ปีกโดยเด็ดขาด รับประทานอาหารที่สุกสะอาดปราศจากสารอันตราย สัตว์ปีกต้องปรุงให้สุกด้วยความร้อนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เลือกซื้อสัตว์ปีกจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้โดยสังเกตป้ายสัญลักษณ์อาหารปลอดภัยหรือมีใบรับรองจากกรมปศุสัตว์ เลือกซื้อไข่ฟองที่ดูสดใหม่และไม่มีมูลไก่เปื้อนที่เปลือกไข่ ห้ามนำสัตว์ปีกที่ป่วยตายหรือตายผิดปกติมาชำแหละและกินโดยเด็ดขาด รักษาความสะอาดในบ้านและบริเวณรอบๆบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ พบเห็นสัตว์ปีกตายผิดปกติต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชน ไม่เก็บสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายไว้ในบ้านให้กำจัดด้วยการเผาหรือฝังอย่างถูกวิธีและไม่นำไปให้สัตว์อื่นกินโดยเด็ดขาด ไข้หวัดนกป้องกันได้เริ่มที่ตัวคุณและเตือนคนรอบข้างกรมควบคุมโรคปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพดีไม่มีโรคไข้หวัดนกครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนกรมควบคุมโรคจึงได้ประสานงานการป้องกันโรคกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมอนามัยกรุงเทพมหานครรวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและปศุสัตว์จังหวัดเพื่อดำเนินการป้องกันไข้หวัดนกร่วมกันโดยได้กำหนดมาตรการดังนี้ครับ
การป้องกันไข้หวัดนกโดยรวม นะ โดยรวมของของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมอบหมายให้กรมควบคุมโรคเนี่ย เราใช้มาตรการหลักๆอยู่ห้ามาตรการด้วยกัน มาตรการแรกก็คือ ในเรื่องของการเฝ้าระวังการเฝ้าระวังทั้งลุกออกและก็ตั้งรับลุกออกก็มีเครือข่าย ของอาสาสมัคร เครือข่ายในการเฝ้าระวังเฝ้าระวังเชิงตั้งรับก็คือโรงพยาบาลต่างๆที่มีผู้ป่วยเข้ามาเนี่ยหากมีการซักประวัติ ว่ามีเป็ดไก่ตายในพื้นที่ผิดปกติและมีการสัมผัสด้วย ตรงนี้หน่วยเคลื่อนที่เร็วจะรับข้อมูลแล้วก็ลงพื้นที่ทันที มาตรการที่สองเป็นเรื่องการสำรอง พวกยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ มาตรการที่สามเป็นเรื่องของการเตรียมการเพื่อจะรองรับการระบาดแบบฉุกเฉิน โรงพยาบาลต้องมีความพร้อม พร้อมทั้งทีมหมอทีมพยาบาล พร้อมทั้งการเตรียมห้องแยก พร้อมทั้งระบบการจัดการภายในโรงพยาบาล มาตรการที่สี่ซึ่งถือว่าสำคัญเลย เป็นมาตรการในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจต่อประชาชนกลุ่มเสี่ยง แล้วมาตรการสุดท้ายที่เราใช้ต้องมีการประสานงาน เป็นภาคีเครือข่าย แล้วก็ประสานงานในเชิงบูรณาการ
การผนึกพลังร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกพื้นที่ปลอดภัย พร้อมป้องกันไข้หวัดนกได้อย่างเต็มที่ครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี